ที่ถูก เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะบุคคลตอนนี้การจับกุมเนี่ยค่ะครอบคลุมทั้งกลุ่มคนแล้วหรือยังคะหรือว่าขาดใครไปแล้วก็มีใครได้ประกันตัวไปไหมคะ
ตอนนี้ทราบว่ายังไม่มีใครได้ประกันตัวนะฮะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นการจับครบแล้ว นะ แล้วก็ ส่วนคดีเนี่ย เดิมคดีเดิม ทราบว่าทาง จะเริ่มมีการพิจารณาในวันที่ 14 มกราคม 68 มีการตรวจสำนวนตรวจหลักฐานแล้ว แต่เมื่อเรา ได้ตัวคุณชนินเนี่ย โดยปกติอัยการมีความเห็นสมควรสั่งฟ้องแล้วก็อาจจะสั่งฟ้องไป และอาจจะมีการรวมสำนวน ซึ่ง ประเด็นดังกล่าวก็ ทางพนักงานสอบสวนคงต้องประสานงานกับพนักงานอัยการ และที่สำคัญคือคดีนี้เป็นคดีที่ เป็น สะเทือนขวัญทางตลาดเงินตลาดทุนนะเป็นไปถึงไหนเราก็มีการทักท้วงโดยจะ เป็น ข้อหาคือข้อหาลงบัญชีเท็จมันเกี่ยวกับระบบบัญชี ระบบการเงิน ทางบัญชีภาษีและก็การเงิน ก็รัฐบาลก็จะมีความจริงจังแล้วก็ในส่วนของ กระทรวงยุติธรรมที่ดูแลกรมสอบสวนที่เราต้องสอบสวนในเรื่องตลาดเงินตลาดทุนก็จะยกระดับคือไม่อยากให้ ปล่อยให้ประชาชนเสียหายเยอะ แล้วก็ค่อยเข้ามาแก้ปัญหาแล้วบางทีความเสียหายมัน คือมันเหมือนไม่ได้กันไว้ดีกว่าแก้นะ จึงจำเป็นต้องยกระดับตรงนี้ขึ้นมา
ท่านบอกว่า
ท่านครับโดยส่วนใหญ่ที่สอบปากคำเนี่ยคือเขาให้การปฏิเสธหรือเปล่าครับหรือว่ารับในส่วนไหนบ้างไหมครับ
คือพนักงานสอบสวนเรามีหลักฐาน ชัดเราสอบพยานไปถึง108คนในเดิมที่ส่งไปแล้วก็พยาน บุคคลก็จะระบุชัดส่วนผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย จะให้การอย่างไร เขาเป็นสิทธิ์ครับนะเพราะว่าพอไประบบศาลเนี่ยมันจะต้องสู้กันด้วยพยานหลักฐาน คือเราไม่ได้กังวลในส่วนนั้น
ที่บอกว่าเส้นทางการเงินเรื่องของการขยายผลนะคะจะมีขยายผลหรือว่าเราเจออะไรที่น่า
คือเราดูว่าความเสียหายหมื่นกว่าล้าน ตอนนี้ทางปปง.ไป ตามเงินได้ประมาณ 3,000 กว่าล้านแสดงว่าจะมีเงินอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เราอาจจะต้องติดตามด้วย นะครับ สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือ ผู้เสียหายเนี่ย เขาต้องเสียเงินเสียทรัพย์สินเขาก็อยากจะดูมีช่องทางอะไรที่เขาจะได้ ความบรรเทาความเสียหายก็ได้บ้างการบรรเทาความเสียหายก็ตามกระบวนการก็คือติดตามเงิน ซึ่งอันนี้ก็คงจะขอให้ dsi ปปง.แล้วก็ ทางอัยการด้วยแล้วก็รวมทั้ง ทางกระทรวงต่างประเทศด้วยนะลองช่วยดู ในส่วนนี้เพราะมันเป็นเคสที่ อาจจะเป็นตำนานในอนาคตก็ได้ว่า มีความผิดเกิดขึ้น เกิดความเสียหายวงใหญ่นะครับ
เฉพาะนายชนินทร์คนเดียวเนี่ยครับเส้นทางการเงินที่เข้ามาสู่เขาหรือว่าทรัพย์สินที่มาสู่เขาในคดีนี้จำนวนประมาณสักเท่าไหร่ยังไงครับ ที่มีการสรุป
ประเด็นนี้อยู่ในสำนวนแล้วกันนะฮะในหลักการแต่ว่าเราเล่าเรื่องขบวนการให้ฟังแล้วก็ดูแลพนักงานสอบสวนก็ อาจจะต้องดูถึงเรื่อง ปกติผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยสิทธิ์เขามีอะไรเราก็ จะอำนวยความสะดวกสิทธิ์ที่จะพบทนายวันนี้ก็มีทนายก็มีลูกชายมานะครับ
ที่เขากลับมาคราวนี้มีทรัพย์สินอะไรติดตัวกลับมาบ้างไหมครับ
รายละเอียดนี่อาจจะต้องไปถามพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับ
การจับ เป็นการจับกุมครั้งนี้ค่ะเป็นการมอบตัวหรือเป็นการเราเป็นคนไปจับอะไรอย่างเงี้ยเลย
เราเขียนบันทึกจับกุมนะฮะเพราะว่า พอเริ่มแตะประเทศไทยก็ใช้พรบ ป้องกันการทรมานและการอุ้มหายเราต้องบันทึกนั้น ส่วน ที่มาจากต่างประเทศนั้นก็ เป็นขั้นตอนที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งโดยปกติ มันก็อาจจะมี 2-3 ช่องทาง เช่นช่องทางที่เขามีหมายแดงหมายอินเตอร์โปลเมืองไทยแล้วเมืองนอกก็อาจจะส่งเลยก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นดูเป็นรายเรื่องไป
ท่านคะตลอดเวลา 8 เดือนที่ผ่านมาเขาหลบหนีกบดานอยู่ที่ดูไบอย่างเดียวไหมคะหรือมีประเทศอื่นด้วย
คือ เราก็ตามมาเรารู้สถานที่นี้